ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย หากท่านที่สนใจใคร่ในการศึกษาธรรมะ ท่านที่สนใจในใคร่ในการเรียนรู้ธรรมะนะใครสนใจในการ ฟังธรรมะก็ดีนะวันนี้ ก็ จะมาขอบรรยายเรื่องนางวิสาขานะในคลิปที่สี่ต่อไปนะในยุคนี้เนี่ยยุคปัจจุบันนี้เนี่ยนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย เป็นต้นมาเนี่ยเป็นยุคที่มนุษย์หาความจริงใจต่อกันยากนะยากมาก ส่วนมากแล้วจะสร้างภาพคุณงามความดีไว้หลอกลวงกัน มากกว่านะมนุษย์ยุคนี้ เปรียบเสมือนเป็นคนป่วยทางจิต และมนุษย์เป็นกันเยอะมากเนี่ยป่วยเป็นโรคจิตนะขาดแคลนทุกสิ่งทุกอย่างขาดแคลนทำทุกอย่างเพื่อเงินนะทำทุกอย่างเพื่อความสุขสบายของตนเองประดับ โดยใช้ความเป็นเจ้าเล่ห์นะความเจ้าเล่ห์เพทุบายสร้างกลอุบายอ้างนู่นอ้างนี่ใช้จิตใต้สำนึกนะจิตใต้สำนึกก็คือสิ่งไม่ดีต่างๆเนี่ยที่เก็บไว้ในส่วนลึกของจิตใจเนี่ย เอาความต้องการความเจ็บปวดที่ซุกซ่อนอยู่ในห้องลึกๆของในใจเนี่ย ภาพที่แสดงออกไปเนี่ยเป็นละครความดีที่ดีไม่จริงของสังคมทุกวันนี้มีความอิจฉาริษยากันสูงมาก ไม่เว้นแม้แต่วงการพระไม่ต่างจากฆราวาสเลยนะต่าง แทงข้างหน้าแทงข้างหลังชิงดีชิงเด่นกันมากมายเลยนะดังนั้นยุคนี้จึงมีแต่ผู้คนคอยแทงข้างหลังกันไม่จบไม่เลิกไม่ลานะจนกว่าเราจะเบื่อหน่ายสังสังคมนะมีอยู่ใน ทุกสังคมในทุกหมู่บ้านทุกสังคมทุกหัวระแหง ทุกหย่อมหญ้านะสังคมนั้นจึงไม่มีตัวอย่างที่ดีอย่างแท้จริง จึงต้องนำเอาประวัติเอตทัคคะผู้เป็นเลิศในการทำความดีแขนงต่างๆเนี่ยมาเป็นตัวอย่างให้ผู้คนในยุคปัจจุบัน อ่าคือก็คือยุคนี้ยุคเป็นยุคของผู้คนขาดแคลนนะผู้คน ที่เป็นตัวอย่างของสังคมนะยุคนี้เป็นยุคที่ขาดแคลนนะของผู้คนผู้เป็นตัวอย่างในสังคม ให้ผู้คนเขาเอาเยี่ยงอย่างนะขาดแคลนอย่างมากนะส่วนมากแล้วมีแต่นักหลวงปลอมตัวมาใช้ความดีนะหาผลประโยชน์เข้าตัวเองมากกว่านะถ้าดูภูมิภูมิธรรมเนี่ยของผู้คนยุคนี้ ส่วนมากแล้วจะมาจากอบายภูมิคือมาจากสัตว์นรก เปรตอสุรกายเดรัจฉานมากกว่าอ่ามากกว่ามาจากภูมิเทวดามาจากพรหมจุติ นั้นก็มีมาแต่มีมาน้อยนะมันถึงไม่สมดุลกันเราแม้ไม่กินเสือเนี่ยแต่เสือมันกินเราแน่ๆนะแต่ใครไปรู้ เราไม่กินเสือนะนะ แต่เสือนั้นมันกินเราแน่ๆยิ่งเป็นคนดียิ่งถูกเอาเปรียบมากมายเลยนะ ก็ขอติงเตือนท่านผู้ที่ถูกเอาเปรียบมากมายไว้อะไรเนี่ยนะก็ขอให้อดทนไว้อดทนไว้ก็ทำความดีไว้ความดีก็จะต้องตอบสนองเราต่อไปนะอย่าเพิ่งรีบร้อนนะเพราะมันเราอยู่ในยุคยุคที่ว่าศาสนานั้น มีความเสื่อมเป็นอย่างมากนะผู้คนไม่เข้าใจนะ เรื่องของนางวิสาขานะได้บรรยายมาถึงสามคลิป คลิปนี้เป็นคลิปที่สี่เป็นคลิปสุดท้ายนะ ข้อความมีอยู่ว่าเนี่ย ได้ยินมาว่าเนี่ยพระศาสดาเสด็จกลับมายังพระเชตวันมหาวิหารนะ ตอนที่นางวิสาขาได้ทำการสร้างวัดเนี่ยก็พระศาสดาก็ ออกไปวัดออกไปจากพระวัดเชตวันพอดีนะ ไปถึงเก้าเดือนถึง และต่อมาอีกทีหนึ่งก็ พระพุทธเจ้าก็ได้กลับมายังเชตวันมหาวิหารนะ จึงทำการต้อนรับพระ นำพระศาสดาไปยังวิหารของตนแล้ว รับปฏิญญาว่าพระเจ้าข้าขอพระองค์จงโปรดพาภิกษุสงฆ์ ประทับอยู่ในวิหารนี้ตลอดสี่เดือนหม่อมฉันจักกรรมฉลองปราสาทนะนางก็คือทำการฉลองวัด บุปผารามที่นางสร้างไว้ จำเดิมแต่การนั้นนางวิสาขานางวิสาขานั้น ย่อมถวายทานแก่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานในวิหารนั้นแหละ ครั้งนั้นหญิงสหายคนหนึ่งของนางของนางวิสาขา ถือผ้าผืนหนึ่งราคาหนึ่งพัน มาตกมาแล้วกล่าวว่าสหาย ฉันอยากจะราดผ้าผืนนี้โดยสังเกตว่า เครื่องราดพื้นในปราสาทของท่าน ขอท่านช่วยบอกที่ราดแก่ฉัน นางวิสาขากล่าวว่าสหาย ถ้าฉันจะบอกแก่ท่านว่าโอกาสไม่มี ท่านก็จะสำคัญว่าไม่ปรารถนาจะให้โอกาสแก่เรา ท่านจงตรวจดูพื้นที่แห่งปราสาทของฉัน และห้องพันห้อง รู้ที่ราดแล้วรู้ที่ราดเอาเองเถิดนะก็คือนายหาเอาเองแล้วก็ปูเอาที่ราดก็คือผ้าปูที่นอนผ้าปูที่นั่งอะไรอย่างนี้นะ หญิงสหายนั้นถือผ้าราคาหนึ่งพันนะเที่ยวเดินตรวจดูในที่นั้นนั้น ไม่เห็นผ้าที่มีราคาน้อยกว่าผ้าของตนนั้นแล้วก็ถึงความเสียใจว่าเราไม่ได้ส่วนบุญในปราสาทนี้ได้แต่ยืนร้องไห้อยู่นะอยู่แล้วในที่อย่างหนึ่ง ครั้งนั้นพระอานนท์เถระเห็นหญิงนั้น หญิงนางนั้น ร้องไห้อยู่จึงถามว่านางเอ้ยร้องไห้เพราะเหตุอะไรหรืออุบาสก นางบอกเนื้อความนั้นแล้ว พระเถระกล่าวว่าอย่าคิดเลยเราจะบอกที่ราชให้แก่ท่าน กล่าวแล้วว่าท่านจงราดไว้ที่บันได ทำเป็นผ้าเช็ดเท้าภิกษุทั้งหลายล้างเท้าแล้ว เช็ดเท้าที่ผ้านั้นที่ผ้านั้นก่อน จึงจะเข้าไปภายในเมื่อเป็นเช่นนั้น ผลเป็นอันมากก็จะมีแก่ท่าน ได้ยินว่านะที่นั้นเป็นสถานอันนางวิสาขามิได้กำหนดไว้ คือไม่ได้อยู่ในแผนงานของนางวิสาขานะนางวิสาขาได้ถวายทานแก่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานดูในบุพวิหารนะบุพวิ บุพารามนะบุพารามวิหารของนางที่สร้างวัดถวายตลอดสี่เดือนในวันสุดท้าย ได้ถวายผ้าสาดกะเพื่อทำจีวรแก่ภิกษุสงฆ์ผ้าสาดกะเพื่อทำจีวรที่ภิกษุใหม่ในสงฆ์ได้แล้ว ได้มีราคาพันหนึ่ง นางได้ถวายเภสัชเต็มบาตรแก่ภิกษุทุกรูป ในเพราะการบริจาคทานทรัพย์ได้หมดไปถึงเก้าโกฏินะนางวิสาขาบริจาคทรัพย์ในพระพุทธศาสนาทั้งหมดเลยยี่สิบเจ็ดโกฏิคือในการซื้อพื้นที่แห่งวิหารเก้าโกฏิ ในการสร้างวิหารเก้าโกฏิ ในการฉลองวิหารเก้าโกฏิด้วยประการราชนี้ ชื่อว่านาการบริจาคเห็นป่านนี้ย่อมไม่มีแก่หญิงอื่นผู้ดำรงอยู่ในภาวะแห่งสตรีผู้อยู่ในเรือนของคนผู้มีมิจฉาทิฏฐิ นางวิสาขาเปล่งอุทานในวันฉลองวิหารเสร็จ ในวันฉลอง วิหารเสร็จเนี่ยเวลาบ่ายนางวิสาขานั้นอันบุตรหลานแวดล้อมแล้วนะแวดล้อมในบุตรหลานคิดว่าความปรารถนาใดๆเราตั้งไว้แล้วในกาลก่อนความปรารถนานั้นทั้งหมดเทียวนะถึงที่สุดแล้ว นางเดินเวียนรอบปราสาทเปล่งอุทานนี้ด้วยเสียงอันไพเราะด้วยห้าคาถาว่า ความดำริของเราว่าเมื่อใด เราจะถวายปราสาทใหม่ฉาบด้วยปูนขาวและดินเป็นวิหารทานดังนี้ บริบูรณ์แล้ว ความดำริของเราว่าเมื่อใดเราจะถวายเตียงตั่งฟูก และหมอนอันเป็นเสนาสนะภัณฑ์ดังนี้แล้วบริบูรณ์แล้ว ความดำริว่านะ ความดำริของเราว่าเมื่อใดเราจะถวายสากพัด ผสมด้วยเนื้ออันสะอาดเป็นโภชนะทานดังนี้บริบูรณ์แล้ว ความดำริว่านะเมื่อเราเราเราจะถวายผ้า กาสิกะนาพัดนะ ผ้าเปลือกไม้และผ้าฝ้ายเป็นจีวรทานดังนี้บริบูรณ์แล้ว ความดำริของเราว่าเมื่อใดเราจะถวายเนยใส เนยข้นน้ำผึ้งน้ำอำน้ำมันน้ำอ้อยเป็นเภสัชทานดังนี้บริบูรณ์แล้ว ภิกษุทั้งหลายได้ยินเสียงของนางแล้ว กราบทูลแด่พระศาสดาว่า พระเจ้าข้าชื่อว่าการขับร้องของนางวิสาขาพวกข้าพระองค์ไม่เคยเห็นในกาลนานนะประมาณเท่านี้วันนี้ นางอันบุตรและหลานบริวารและแวดล้อมแล้วขับเพลงเดินเวียนรอบปราสาท ดีของนางกำเริบหรือหนอแลหรือนางเสียจริตไปแล้ว พระศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ธิดาของเราหาขับเพลงไม่แต่อัธยาศัยส่วนตัว ของเธอเนี่ยก็เต็มเปี่ยมแล้วเธอดีใจว่าความปรารถนาที่เราตั้งไว้ถึงที่สุดแล้วจึงเดินเปล่งอุทานออกไป เมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าก็นางตั้งความปรารถนาไว้เมื่อใดพระเจ้าข้า จึงตรัสว่าจักฟังหรือ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ยกราบทูลว่าจักฟังพระเจ้าข้าจึงดังทรงนำอดีตนิทานมาตรัสดังนี้ บูรพประวัติของนางวิสาขาทั้งหลายหากก็มีดังนี้ภิกษุทั้งหลายในที่สุดแสนกัปต่อไปนี้ ย้อนไปเนี่ยกลับหลังไปพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระทรงอุบัติขึ้นแล้วในโลก พระองค์นะพระองค์ได้มีพระชนมายุแสนปีมีภิกษุขีณาสพแสนหนึ่งเป็นบริวาร นครชื่อว่าหังสวดีเป็นพระชนก เป็นพระราชา นามว่าสุนันทะ พระชนีนาเป็นเทพทวีนามว่าสุชาดา อุบาสิกาผู้เป็นยอดอุปถายิกาของพระศาสดาองค์นั้นทูลขอพรแปดประการแล้ว ตั้งอยู่ในฐานะ ดังมารดาบำรุงพระศาสดาโดยปัจจัยสี่ย่อมไปสู่ที่บำรุงทั้งเย็นและเช้า หญิงชายคนหนึ่งของอุบาสิกานั้นย่อมไปวิหารกับอุบาสิกานั้นเป็นนิจนะ หญิงนั้นเห็นอุบาสิกานั้นพูดกับพระศาสดาด้วยความคุ้นเคยและเห็นความเป็นผู้ สนิทสนมกับพระศาสดา คิดว่าเธอทำกรรมอะไรหนอแลจึงเป็นผู้สนิทสนมกับพระพุทธเจ้าทั้งหลายอย่างนี้ ดังนี้แล้วจึงทูลถามพระศาสดาว่าพระเจ้าข้าหญิงนี้เป็นอะไรแก่พระองค์ พระศาสดาตรัสว่าพระศาสดาชื่อว่าปทุมุตตระตรัสตอบว่า เป็นเลิศแห่งหญิงอุปถายิกาหญิงนางนั้นถามว่า พระเจ้าข้านางทำกรรมอะไรไว้จึงเป็นเลิศ แห่งอุปถายิกา พระศาสดาเธอตั้งความปรารถนาไว้ตลอดแสนกัป หญิงนางนั้นก็คือนางวิสาขาถามว่าวันนี้หม่อมฉันปรารถนาแล้วอาจจะได้ไหมพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่า จ้าอาจจะ หญิงนางนั้นกราบทูลว่า พระเจ้าข้าถ้ากระนั้น ขอพระองค์กับพระภิกษุแสนรูป โปรดรับภิกษาหารของหม่อมฉันตลอดเจ็ดวันเถิด นางหมอบลงแทบบาททูล ทูลถามตั้งความปรารถนาว่าพระเจ้าข้าด้วยผลแห่งทานนี้ หม่อมฉันปรารถนาความเป็นใหญ่ในเทวโลกเป็นต้น อย่างใดอย่างก็หามิได้ หม่อมฉันพึงได้พรแปดประการในสำนักแห่งพระเจ้าผู้เช่นพระองค์แล้วตั้งอยู่ในฐานะดังมารดาเป็นยอดของอุบาสิกาผู้สามารถบำรุง ด้วยปัจจัยสี่ พระศาสดาทรงเอ่ยว่าความปรารถนาของ หญิงนี้จะสำเร็จหรือเปล่าเนาะ ทรง เพ่งออกไปทรงคำนึงถึงอนาคตการเบื้องหน้า ตรวจดูตลอดแสนกัปแล้วจึงตรัสว่า ในที่สุดแห่งแสนกัปนะนางในที่สุดแห่งแสนกัป พระพุทธเจ้าพระนามว่าโคดมจักทรงอุบัติขึ้น ในการนั้นเธอจะเป็นอุบาสิกาชื่อว่าวิสาขา ได้พรแปดประการในสำนักของพระองค์แล้ว ตั้งอยู่ในฐานะดังมารดาจักเป็นเลิศแห่งหญิงผู้เป็นอุปถายิกาผู้บำรุงด้วยปัจจัยสี่ สมบัตินั้นนางได้ประการหนึ่งว่าอันนางจะพึงได้ในวันพรุ่งนี้ทีเดียว นางทำบุญตลอด จนอายุขัยแล้วจุติจากอัตภาพนั้นเกิดในเทวโลกท่องเที่ยวอยู่ในเทวโลกและมนุษย์โลกในการแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าพระกัสสปะนางเป็นพระธิดา พระนามว่าสังฆทาสีผู้เป็นพระกนิษฐาของบรรดาพระธิดาเจ็ดพระองค์ของพระเจ้า พระนามว่ากิกินะยังไม่ได้ไปสู่ตระกูลอื่นคือยังไม่ได้แต่งงาน ทรงทำบุญทำทานนะมีทานเป็นต้น กับด้วยเจ้าพี่หญิงเหล่านั้นตลอดกาลนาน ได้ทำความปรารถนาไว้แม้แทบเบื้องพระบาทแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะว่า ในอนาคตการหม่อมฉันพึงได้พรแปดประการในสำนักแห่งพระพุทธเจ้าผู้เช่นพระองค์แล้ว ตั้งอยู่ในฐานะดังบรรดาเป็นยอดแห่งอุบาสิกาผู้ถวายปัจจัยสี่ ก็จำเดิมแต่การนั้นนางท่องเที่ยวอยู่ในเทวโลกและมนุษย์โลกในอัตภาพนี้ได้เกิดเป็นธิดาของธนชัยเศรษฐีผู้เป็นบุตรแห่ง เมตกะเศรษฐีได้ทำบุญแล้วเป็นอันมากในศาสนาของเรา สัตว์เกิดแล้วควรทำกุศลให้มากพระศาสดาครั้นทรงแสดงอดีตนิทานจบแล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายที่ธิดาของเราเนี่ยย่อมไม่ขับเพลงด้วยประการฉะนี้แลแต่เธอเห็นความสำเร็จแห่งความปรารถนาที่ตั้งไว้จึงเปล่งอุทาน เมื่อจะทรง แสดงธรรมตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายในบรการผู้ฉลาดทำกองดอกไม้ต่างๆให้เป็นกองโตแล้ว ย่อมทำพวงดอกไม้มีประการต่างๆได้ฉันใดจิตของนางวิสาขาย่อมน้อม ไปเพื่อทำกุศลมีประการต่างๆฉะนั้นเหมือนกัน ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า ยะถาปิ ปุพพราสิมหากะยิลามาลาเค อามาลาคุเลพะโหเอวัง ชะเตนะ มัจเจนะ กัต ตับพังกุศลังพหง นายมาลาการ พึงทำพวงดอกไม้ให้มาก จากกองดอกไม้แม้ฉันใด มัจจุสัตว์ผู้มีอันจะตายพึงเป็นสภาพควรควรทำกุศลนั้นไว้ให้มากฉันนั้น ก็ขอยุติพระธรรมเทศนาไว้แต่เพียงเท่านี้เรื่องของนางวิสาขาก็จบลงด้วยประการฉะนี้ขอเจริญพร